ค่ะกุ้งจากพูนเสมอแท็กเตอร์สาขาระยองนะคะ พูนเสมอแท็กเตอร์นะคะมี 2 สาขานะคะ สาขาระยองกับสาขาลำปางนะคะสำหรับวันนี้นะคะ กุ้งจะพาลูกค้านะคะมาชมรถรุ่น L5018 นะคะ วันนี้รถรุ่น L5018 จะมีทั้งหมดอยู่ 3 คันด้วยกันนะคะ จะเป็นตัวใหม่ๆเดิมๆเลยนะคะ ตัวทั้ง 3 คันนี้นะคะจะเป็นรถปี2559 นะคะ ทั้ง 3 คันเลยเดี๋ยวเราจะไล่ดูไปเลยนะคะ ดูรีวิวสภาพคร่าวๆนะคะ ตัวยางหน้าเดิมๆนะคะ เราค่อยๆไล่ดูนะคะเรามีทั้งหมด 3 คันนี้นะคะ รถ L5018 นะคะ ตัวนี้เราเปลี่ยนหลังคาใหม่ให้นะคะ กี่ชั่วโมงเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะสำหรับคันนี้หลังคาใหม่นะคะ อันนี้จะให้ดูคร่าวๆนะคะ 1,847 ชั่วโมงนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัว เบาะเดิมนะคะ มีรอยขาดเดี๋ยวเราจะไปหุ้มเบาะให้นะคะ ราคาอยู่ที่วันนี้นะคะทางร้านมาจัดโปรโมชั่นสำหรับรุ่น L5018 นะคะ จะอยู่ที่ 489,000 ให้เป็นชุดใบดันผานพรวนใหม่กันไปเลยนะคะ ค่ะ ไล่ดูสภาพกันไปเลยนะคะ ยังใหม่อยู่เลยนะคะ วันนี้กุ้งจะยังไม่สตาร์ทรถโชว์นะคะ เพราะว่ารถมันค่อนข้างใหม่ปีระบบเกียร์ระบบไฮดรอลิกเครื่องแน่นแน่นอนนะคะสำหรับรถ4สูบรุ่น L5018 นะคะ เป็นรถ เครื่องยนต์50 แรงม้าขนาด 4 สูบนะคะ ถัดมานะคะคันนี้นะคะเป็นยางใหม่นะคะ นี่ตัวนี้ก็ เดิมๆเลยเหมือนกันนะคะ แต่มีทำสีใบดันคันล่างไปนะคะ แต่สีตัวรถเดิมๆเลยนะคะ ค่ะ ค่ะดูนะคะ ไล่ดูไปเลยนะคะ จะมีทั้งหมด 3 คันนะคะ ตอนนี้นะคะ รุ่น L50 ปี 59 นะคะ วันนี้เราเอามาจัดโปรโมชั่นนะคะ ราคา 489,000 แถมให้ไปเลยค่ะ ชุด ผานพวนใหม่นะคะ ผานพวนหลังตัวใหม่นะคะ ค่ะ ไล่ดูไปนะคะ ตัวไฟท้ายยางนะคะ ยังสวยอยู่เลยนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ ลูกค้าลองดูนะคะ ส่วนลูกค้าคนไหนนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจรถที่เราเอามาโชว์วันนี้ เอามาให้ชมวันนี้นะคะ สนใจคันไหนติดต่อสอบถามมาได้ที่เบอร์ 063-453-9224 นะคะ หรือว่า Line ID เพื่อขอรูปขอคลิปเพิ่มเติมได้เลยนะคะ 063-453-9224 เช่นเดียวกันนะคะ ตัวนี้จะเป็นยางหน้าใหม่นะคะสีจะเป็นสีเดิมๆหมดเลยนะคะ นี่คันต่อมานะคะของรุ่น L50 นะคะ ทั้งหมดจะเป็นปีเดียวกันเลยนะคะ เป็นราคาค่อนข้าง ย่อมเยาเลยทีเดียววันนี้เราจัดโปรนะคะให้ผานพรวนใหม่กันไปเลยนะคะราคา 489,000 นะคะตัวนี้ยังไม่ได้ล้างเลยนะคะตัวนี้ก็ยังสวยอยู่นะคะเราเอามาโชว์ได้หลังเปลี่ยนหลังคาใหม่ไปให้นะคะ ราคา ชั่วโมงเมื่อกี้นี้ลืมโชว์แต่คันนี้ 1,300 ชั่วโมงนะคะเดี๋ยวกุ้งจะไปดูคันก่อนหน้านี้ให้นะคะ ไล่ดูไปนะคะยางหลังเดิมนะคะ ส่วนคันที่2เมื่อสักครู่นี้ที่ลืมโชว์ไปมัน 1,500 ชั่วโมงนะคะลูกค้าท่านใดสนใจคันนี้เปลี่ยน โซ่ข้างเปลี่ยนตัวนี้ไปให้ละแขน เปลี่ยนไปให้หมดแล้วนะคะค่ะคร่าวๆนะคะ วันนี้จัดโปรโมชั่นนะคะทางร้านเอามาทำโปรโมชั่นกันไปเลยทีเดียวนะคะราคา 489,000 บาทนะคะพร้อมผานพรวนใหม่นะคะ ค่ะทั้งหมดนี้จะเป็นรถรุ่น L5018 นะคะทั้งหมด3คันด้วยกันนะคะลูกค้าท่านใดสนใจนะคะเครื่องเกียร์ ระบบไฮดรอลิกแน่นๆกันไปเลยนะคะสำหรับรถรุ่นนี้นะคะจะเป็นรถใหม่ปีนะคะปี 59 เลยนะคะ 489,000 บาทพร้อมผานพรวนใหม่นะคะทางร้านแถมให้ไปเลยนะคะไม่ต้องเพิ่มเงินเลยนะคะใครท่านใดสนใจนะคะติดต่อสอบถามมาได้ที่กุ้งนะคะเบอร์ 063-4539224 นะคะสวัสดีค่ะ